เออ
สวัสดีครับมาดูรุ่นเก้า
มา มาได้ใจ
ปีครับ
โอ้โหแล้ววันนี้คุณแม่มาเชียร์คุณพี่มาเชียร์ด้วยอยู่ขอบสนามเลย
รายการ วัดลุ่มครับ สนามโรงเรียนวัดลุ่มอะ
นี่ทักทายไปยังผู้เล่นหลักน้องเกลด้วยครับผมเนาะตอนนี้ติดไทยลีกไปแล้วเออ
โรงเรียนวัดลุ่มมาในชุดสีขาว พบกับโรงเรียนประชารังสรรค์ครับ
ขอเลยไปเลยอ่า
เสื้อสีเขียวกางเกงสีดำถุงเท้าสีดำ
กรรมการไม่กดเล่นแม่งแล้ว เอาไปต่อมาแล้ววัดลุ่ม
ก็เริ่มเกมครับแล้วก็
มาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ย
แม่ได้โอกาสยังไม่ได้ทักทายครับ
ทักทายและสวนกลับมาประชารังสรรค์เล่นแล้วหลุดออกมาลูกนี้เจอกับ
แม่สปีดไปแล้ว เจ้าก้าวแม่แล้วมาเซฟได้ทันฮะ
ประตูเซฟไว้เฮ้ยเก่าเกมตัวนี้
เจ้าก้าวใหญ่ครับ
เจ้าก้าวดื้อ
แม่โยนไม่ดีฮะไม่ได้เปรียบ
เออหรือฉายาเขาเก้าเด็กเก้าดื้อ มาประชารังสรรค์ดีกว่า
เล่นมาแล้วก็อ้าวไม่รู้กันนะ
มาหรือเปล่าวัดลุ่มเก็บบอลได้
มัวมองเพื่อนครับ
โยนเก้าเล็ก
ก้าวเล็กแปดขวบเจอกับประชารังสรรค์น่าจะเจ็ดแปดขวบเหมือนกันครับ
นี่ ผู้เล่นตัวนี้ไม่ธรรมดาผ่านยากนี่แหกโค้ง
แต่รุ่นนี้เก้าปีครับน้องเบลครับ
มาน้องเบลครับผมนะอ่าเบลอ่า
น้องเบลมาให้ไป
เบลเปิดมาให้
ไปยกมา
สไปร์งัดตัวยาวมาลูกนี้บอลย้อนเข้ามาบอลตกอยู่ที่ก้าวใหญ่หลุดเข้าหลังลูกนี้ไปแล้ว
เจ้าก้าวไม่ทันครับลูกนี้ก้าวเล็ก
เออ
ก้าวเล็กนี่ผู้เล่นตัวหน้าหน้าเป้าส่วนก้าวใหญ่รักษาประตูครับแทนน้องแบงค์
เออขึ้นปีก บอลมาไม่ดีก้าวใหญ่เก็บบอลได้แล้วบอลอยู่ที่
มาดูน้องเบลครับได้โอกาสครับแล้วก็สับแม่เซฟออกมาได้ผู้รักษาประตูวัดประชา
น้องเบลใส่ขวา ว่ายังอยู่ใส่ขวา
แล้วก็เข้ามือวัดประชาอีกครั้งหนึ่งครับ
ทักทายไปก่อน
โยนยาวๆมาโฆษกสนามก็พากมันเหลือเกินครับ
โยนยาวมาประชาสรร สไปเก็บบอลลงเล่นแล้วบอลยังอยู่ที่สไปแล้วจะแหวกไปเองแล้วเข้าเท้าหรือเปล่าบิดแล้วก็บิดบิดบิดโยนกลับมาที่
พ่อน้องโชคครับ มาบ้างครับมาดู
เพื่อนอ่า น้องเบลมองแล้วก็ทะแยงไปให้สไป นี่ดึงเกมกันไว้นิดนึงครับผมนี่บอลระบบเข้าแล้วหลอกหนึ่งทีเล่นเป็นผู้ชายเลยหลอกผู้ชายตรง
ตีบอลมาตรงกลางครับแม่ยืนลอยอยู่
แล้วบอลออกบอลมาไม่ดีประชาสรรตัดบอลได้แล้วยังไงยังกลับมาแก้เกมได้หรือเปล่าประชารังสรรค์หลุดออกมาแต่ว่าขอบคุณครับเออมาแล้วเก้า
ตัวตัวแถวสองเขาว่างอยู่ฮะยังไม่มีใครประกบตัวแถวสองเขา เจ้าก้าวเล็กเด็กแว้นนะแม่ไม่ได้ครับขาสั้นกว่า
ตี นิดเดียวใจเย็นๆไอ้หนู ล็อกมายังไม่ผ่านกติกาทีม
น้องไปเขาไปดักบอลได้เกี่ยวบอลได้ยังโดนลุมสองครับจะแทงไหม
หลอกแล้วหลอกอีก มีความไว
แม่เบอร์แปดช่วยกันดีครับประชารังสรรค์ครับ
ยังไงบอลยังไม่ออกวิ่งต่อไปและหลุดออกมา ประชารังสรรค์ตัดบอลได้แล้วก็เวลที่ออกวัดลุ่มเล่นเออ
นี่ฮะ ยกยาวๆมาอีกครั้งฮะวัดลุ่ม
เปิดบอลยาวมาลูกนี้มีใครหรือเปล่าผู้สาประตู
เพื่อเข้ามือ
พักอกออกเตะมุมเออเตะมุมวัดจัก
ผู้รักษาประตูออกด้านหลังฮะ
ลูกนี้เชฟบอลมาโยนโค้งปึ๊บเข้าป้ายเวทีเราละ
มายกยาวๆก็แม่ข้ามคานไปครับยังไม่เข้าฝักครับเช้านี้
นี่นะสปอนเซอร์เยอะวัดลุ่ม ตอนนี้วัดลุ่มเข้าเกม
เริ่มเล่นออกมาจากโรงเรียนวัดประชารังสรรค์รุ่นเก้าปีตัวเล็กๆครับ
ปีกอย่างเดียวเปิดเกมลุกใส่แล้ว
เด็กที่เล่นก็น่าจะเป็น
บอลเก็บบอลได้ลุกอย่างเดียว
รวมกันเจ็ดแปด ปีครับ
ประชารังสรรค์รับแล้วรอสวน
ได้ถึงที่แม่สำหรับโรงเรียนวัดประชาและวัดลุ่ม
เรามาดูว่าเกมรับกับเกมลุกจะยังไงกัน
เจ้าก้าวเล็กกระชากไปที่ริมเส้นดึงไปทีนึงแม่
มาแล้วเก้าเล็กบิดเข้ามาปาดเข้ามายังไม่ดีแต่ยังมีกติกาทีมอยู่
ไม่ยอมส่งให้เจ้าเบลครับ
อ่าสบายแทงมาให้เบลเบลปาดให้เก้าแล้วจังหวะนี้
ไปให้เบลครับเบล ตัดให้ก้าวก้าวเล็กตัดมาที่กลางแล้วลูกนี้ใส่เต็มข้อแม่
โอ้โห
ปกป้องครับสวยฮะลูกนี้แต่มันไม่ตรงกรอบ
แม่เตะบอลใหญ่เลยโอ้โหซ้อมมาดี เออ
เล่นง่ายๆครับ
หนึ่งสองหนึ่งมาแล้วผมเพชรไดมอนด์
ยกยาวๆมาไม่ผ่านครับ
อ๋อ มาแล้วบอลยังอยู่ที่น้องเบล
เจ้าเบล เก็บได้ครับ
พาบอลลงมา
มองเพื่อน
แรงกลับไปที่
ส่งคืนให้ไปไปมองครับแม่ประตู
อ่าหลอกมาถึงเก้า
หลุดไปถึงมือผู้รักษาประตู
อ่าเออยังไงออกบอลแล้วก็
โยนให้ปกป้องลูกนี้อันตรายฮะ
ยังไง
ตีคืนให้ยกมาอีกครั้งหนึ่งสองสองครับวัดกันกับเจ้าก้าวเล็กครับ
เล่นบอลออกไปยกยาวมาไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า แล้วบอลออกมา
แล้วก็
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันเบรกบอลอยู่
ทันไหมทัน ผู้รักษาประตู
แล้วประตูไม่ใช้มือเออ เอาเอาหน่อยมาแล้วประชารังสรรค์บุกมาแล้ว
แม่เปิดหน้าแรกครับลูกนี้
สวนแล้วแล้วมันเริ่มสวนกลับ โอ้โหเฮ้ยมาแล้วเว้ยไอ้ก้าวมึงจะฉายหรือยังฉายวันไหนเอออ๋อมาแล้วมาร์คระเบิดมือมาแล้ว
มาที่เจ้าก้าวเล็กอีกครั้งหนึ่งฮะ แม่ป๋ามาแล้วเจ้าหมาก หมากดึงอีกรอบหนึ่ง
นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
มาถึงเจ้าก้าวตัวต่อตัววันวันครับ
อ่าแล้วเหลือ เหลือท้ายตัวเดียวหลอกไม่ผ่านแล้วมาแล้วหลอกไปหนึ่งโอ้โห
แม่เจ้าไปเจ้าไป ไปไม่ผ่านแล้วตัวตัวเล็กครับ
แล้วยังไงเบลเคลียร์ก่อนหรือยังไงหลอกขึ้นมา
ไม่แทงครับลูกนี้เจ้าเบล
โอ้โห เออเหนื่อยเว้ยเฮ้ย
ไปมาที่เบลครับ
เอออ้าวยังไงวะ
ช้าลูกนี้
อ่าเล่นต่อบอลยังไม่ออกแล้วก็
ผู้ตัดสินให้เล่นต่อมาที่
มาระเบิดเลือดขึ้นมาไปเรียบร้อยอยู่อ๋อ
เจ้าหมาก โอ้โห
แม่งเอ้ย
มาเต็มข้อเจ้าหมากหน้าประตูเผาขนครับ
มาร์คระเบิดหนึ่งศูนย์ โอ้โหแต้มแรกมาแล้วเว้ยวัดลุ่มอ่าโอ้ยไป
เดินลงไม่ครับแม่วัดประชาทุกนำครับ
มาประชารังสรรค์เคลียร์มาเพชรโยนยาวมายังมีน้องยอเลือดสไปจับบอลได้ส่งให้มาร์คระเบิด
มาดูใหม่ครับแทงมาที่ตรงกลางครับเจ้าหมาก
มาร์คระเบิดเปิดมา
มันแรงไปหน่อยทันไหมไม่ทันครับลูกนี้
เบลไม่ เออ บอลออกหลังประตูอ่ะประชารังสรรค์จะเป็นฝ่ายออกบอลโยนยาวมาลุยสัน
โยนยาวๆมาแล้วก็
สามตูโยนมาดีหรือเปล่า
ขามหัวเจ้าหมากครับแม่เท้าเกี่ยวเจ้าไป
ยังไม่ดีสไปเก็บบอลได้แต่บอลยังบอลอยู่ ยังไงแก้ไขยังไงหลอกไปหนึ่งหลอกไปหนึ่ง บอลยังติดเท้าอ่าแล้วกลับมาเป็นที่น้องเบลดีเหลือเกินหลอกไปหนึ่ง โอ้โห อ่าประชารังสรรค์เล่นยกกลับคืนไปที่ผู้เล่น แล้วยังไงโอ้โหไอ้ก้าวมันจี้ไอ้ก้าวมันจี้โอ้โห
มาดู มาดูเกมกันใหม่ครับมา เจ้าหมากเจ้าหมากเจ้าหมาก
ระวังเล่นที่บอลลูกเออเล่นเป็นที่บอล
ไปแล้วฮะ ประชารังสรรค์ไปดักบอลได้
ถูกต้องชนกันเองวัดลุ่มเคลียร์เก่งที่เป่งเลยเก้าขวบ
ยก
เล่นโคตรเก่งเลยดูแขนดิโอ้โห
ยาวๆมา โดนไปฮะ
อ่าประชารังสรรค์เตะทิ้งลูก
เป็นบอลของประชารังสรรค์
นะอ่า
มาถึงก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีครับโดนสกัดบอลออกมาได้
ยกมาไม่ดี เอาไม่ออกเอาเก็บบอลได้แล้วบอลมายาวกลาง
เอาลูกนี้โอ้โหตัดมาน่ากลัว
ดีหรือไม่ดีเอากลับมาดีเฉยแล้วแหวกหนึ่งไปแล้ว
แทงมาให้ปกป้องปกป้อง
ไปแล้วแหวกไปสองยังอยู่ประชารังสรรค์สวน
โอ้โหลูกนี้
ยังอยู่เราดึงขึ้นมายังไง
ลูกนี้ โอ้ยไม่เข้าครับประชารังสรรค์ครับมีโอกาสครับ
ยิง โอ้โห
น่ากลัวเบอร์สิบสี่ฮะ
เอาเว้ยครับผม เอาเว้ยเฮ้ยเก่งในประชารังสรรค์ตัวเล็กนิดเดียวบอลโคตรดีเลย
โยนยาวๆมาเจ้าเบนเก็บฮะ
มา สดกับเก๋าสดกับเก๋าใครจะหมดไปเออวัดลุ่มดึงเกมแล้ว
เจ้าเบลมาให้ไป ไปยังไม่จ่ายมาให้ปกป้องฮะ
เราเซตมาแบบนี้พลิกสวยพลิกสอง
แล้วลูกนี้แม่
แต่ว่ายังมีผู้เล่นมาซ้อนไว้ของประชารังสรรค์แล้วออกเองโอ้ยวัดลุ่มเซตบอลกันมาใหม่ยกยาวมาลูกนี้ยัง
พลิกแล้วไม่จ่ายครับลูกนี้ มาให้น้อง ไปไปยกมาปกป้อง
ได้ดีจับแต่กลับมาดีแต่กลับมาดีแล้วหลุดมาแล้วผู้เล่นหมายเลขสี่ยิง
ปกป้องแทงทะลุหลุดไปแล้วปกป้องมีโอกาสโดนบล็อกมา
ปัง ปังปัง
ดังสวยครับสำหรับประชารังสรรค์ครับ
เออ
แกสไลด์บอลสวยมากลูกนี้
เป็นวาว เออ เอา มาหัวลูกเช็คอินเข้ามาลูกนี้แล้วเป็นแนวกลางมา
มาดูกันใหม่ฮะมาแล้วเจ้าก้าวลงมาแล้วลองยกมาแล้วก็สะกิดนิดนึงถึงมือผู้รักษาประตูครับปกป้อง
เก้าเลือกที่ทีดูแล้วบอลฉลับโอ้โห โยนมาครับผมครับผู้เล่น
เอาบอลลงได้เจ้าก้าวมาปกป้อง
เก้ามา ด้วยหน้าอกแล้วก็ หมายเลขยี่สิบของเขาลูกนี่ขยันเหลือเกินเข้าหาบอลและก้าวเข้าไปขยี้บอลอยู่หน้าประตูแล้วก็
โอ้โหขยันจริงแล้วก็สับแม่ใครสับอีกทีโอ้บล็อกได้เบอร์สิบสี่อีกแล้วน้องวัดประชาน่าจะเจ็ดแปดขวบครับ
ไอ้ลูก ก้าวมันขยันเลย แม่ไอ้ก้าวขยันที่หมายเลยเออ
แทงบอลมา
อัดฉีดหน่อยลูกละร้อยเว้ยตอนนี้ได้ยิงสักที
ลูกนี้ดึงออกมาแล้วก็
เออหาเงินเติม อาร์โอ
แทงมา
วีอยู่ อ่ะไอ้ก้าวลูกร้อยเว้ยแม่บอก
อืมยังไม่ได้อีกทีครับ
เอาหน่อยเว้ย
ยังอยู่หน้าประตูฮะ
โอ้โหแล้วบอลหลุดมาลูกนี้เติมเข้าไปยัดเข้าไป
ลูกนี้เต็มข้อไหมแม่โดนบล็อกได้ครับ
บอลยังกระดงกระดอนอยู่แล้วยกมา
ยกไปอีกทีฮะ
เอา
ด้านนี้ก็จะย้อนแสงนิดหน่อยหนึ่งฮะเป็นบอลของวัดลุ่มฮะได้เริ่มเล่น
มาร์คเวิร์ดเป็น ผู้เล่นที่เท้าหนักที่สุดแต่ลูกบอลแตกไปแล้วสองลูก
เจ้าหมากลงมาแล้วผู้ทำประตูฮะให้กับวัดลุ่มครับ
ดูใหญ่แล้วเก๋าแล้วมั่วเออ
นี่ปกป้องเดินนะแม่ช่วยกันลุมดีฮะไล่ดีฮะ
สองศูนย์นะ เออ
แทงมาหน้าประตูยกบอลมาอีกครั้งหนึ่งปกป้องดักบอลได้แล้วยิงโก้เซฟได้ครับลูกนี้
มาเร็วๆต้องเอาอีกแล้วแล้วจังหวะนี้ แล้วก็จังหวะนี้ไอ้ก้าวมันขยี้แล้วปั๊ม
แล้วก็ตัดอีกทีนึงแหมผู้รักษาประตูยังเอาอยู่ครับ
เออ ไอ้ก้าวเปลี่ยนรองเท้าไหมแม่ซื้อรองเท้าให้ก้าวใหม่อะไม่ดี เอาวันลูกต้องเอาแล้ว
มาแล้วลูกนี้ต้องเอาเอาฮะลูกนี้
โยนยาวมาเฮ้ยสวยเว้ยเฮ้ย
แล้วก็หมาก หมากแม่
ยังไง
ตรงหมากครับแต่ไม่ได้ครับ
ระวังตัวเขาด้วยแล้วยิงอ๋อมันติด
อัดเข้าไปตัวหมากอีกหมากซับอีก
ไอ้มาร์คตัวใหญ่
โอ้ไม่ได้ครับหมากช่วยเซฟให้วัดประชาไปสองลูกครับ
สูงจริงแล้ว มาร์คตัวใหญ่ เอาละนี่สไปร์กับบอล
มาที่ไปครับ
มาเลยก้าวมึงดูดิดูดูมันดูมันทำนี่ดู
ไปมารับบอลแล้วเก็บจบอย่างเดียวครับปกป้องมองเพื่อน
เฮ้ยบอลเล่นบอลต่อเนี่ยก้าวเออ
ดึงขึ้นหลังอะเสาสองมีตัว
มาแล้วแล้วพี่เป็ดสวยลองหนึ่งลองอีกหนึ่งลองเป็นดิจิตอลแล้วพาบอลมาได้
ตัวริมเส้นไม่มีใครมาช่วยอยากเอาอยู่ครับ แล้วก็แทงบอลออกมาลูกนี้เจ้าหมาก
แล้วก็หน้าประตูมาเปิดเลือกที่จะ
เจ้าหมากยังไม่ได้ครับโดนลุมฮะ
ส่งให้เพื่อนไปก่อน แย่งเซ็ตขึ้นมาใหม่เออ
แล้วก็ ดอกยกดูไม่ตรงกรอบครับ
ยิงไป ไอ้ตัวยาวไหมรองเท้าอ่ะเออ
ยกบอลยาวๆมา
เออมาแล้วไอ้ไม้แม่งซัดไกลแน่นอนดูทรงแล้วลากเข้ามายังไม่เหลือสองเวลาแล้วอุ้ย
ไม่ผ่านไปอีกแล้วครับลูกนี้ ไปที่ริมเส้น แหมลูกนี้ ไม่อยู่โดนสกัดออกอะ
แม่งสะดุดยอดหน้านิดเดียวโอ้ย อยากเข้ามาลูกนี้ยังไง
แหมเจ้ามาครับ
มาเทเบิร์ตเลือกที่จะแหวกเข้าไป
ไม่คืนหลังไหมจะแหวกไปเอง ลูกนี้เจ้าก้าวเล็กเต็มข้อ
แล้วเนี่ยไอ้ก้าวขอ
ซัดอีกทีโอ้เจอ super save สองดอกครับไม่ได้ครับลูกนี้
โอ้โห เออถูเล่นไปเออถูเล่นไป
โยนยาวๆมา
โยนมา
ผ่านเจ้าหมากลงมารับบอลได้ครับ
แล้วเหลือเวลาแค่ สามสิบวินาทีสุดท้าย
ก้าวเล็กตัดมาอ้าวเขาหลุดมาบ้างฮะ
เออทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันแต่คิดแม่งเลยนี่เออ
เคลียร์ออกได้ง่ายๆครับหน่อยน้องไปเล่นชัวร์ครับ
เอาเว้ยเฮ้ย
แม่หัวใจของทีมแล้วตัวจ่ายบอลนะตัวจบครับ
เออ เออยังไงเออเอา
ต้องเป็นให้น้องชุดหน้าฮะ
ยังมีเวลายังมีเวลาพร้อมแล้ว
เป็นบอลของวัดประชาครับ
ลุยไปต่อ ประชาสัมพันธ์เช็คอินขึ้นมาแล้วกระโดดมาท้ายไม่ดีเหลือเกินระวังด้วยแล้วเจอไอ้ก้าวไอ้ก้าวตัวเก๋าไอ้นี่มันเก๋า
หมาดู แต่ไม่ได้ครับลูกแรก ไปแล้วแหวนเจอแหวนครับแม่ดึงข้อ
เก๋า
มาช่วยกันทันนะ
เออส่งบทเก๋าแล้วระวังมือไว้เอา
ขึ้นมาแล้วเบอร์สิบสี่ฮะมาเล่นเองแล้วเพื่อนไม่ได้เล่นไม่ได้ฮะ
บอลสะดวกแล้วจังหวะนี้ เอาทุกคนเด็ดโอ้โห มาถึง โอ้โหแล้วแม่งหมดแล้วด้วยเอออ่ะผมให้เล่นอีกนิดนึงจังหวะนี้จะสวนคืนได้หรือเปล่า
แล้ว หมายแล้วฮะวัดประชาไปแล้วโดนดักบอลได้
มาแล้ว ต้องไปแล้วระวังด้วยหัวเบรก ระวังไอ้มาร์คนะปูนมาร์คปูน
เจ้ามากเจ้ามาก เจ้ามากยางมาถึงไปแล้วเด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้นไปแล้วไม่ทันครับลูกนี้
เออโอ้โห โอ้บอลออกหายหายเลยดูเดี๋ยวนะ
จกมาแล้วก็มาถึงเจ้าไปครับยังอยากได้อยู่ฮะ
มาแล้วจังหวะนี้ สบาย พักบอลมาแป๊กยังไงบอลออกบอลขึ้นมา โอเค จบกันไปด้วยสกอร์เท่าไหร่วะผมก็พากมันไม่ได้ดูสกอร์เลย นะ สองศูนย์สองศูนย์โอเคสองอยู่แปดปีอ่าเดี๋ยวเจอโค้ชเอหน่อยมันๆเลย
นี่ฮะน้องๆวัดประชาครับแม่
โอ้ ประชารังสรรค์นะ
ดูฮะน้องๆวัดประชาตัวเล็กๆฮะ
สุดยอดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษที
น่าจะอยู่ในชุดเล็กอยู่ฮะ
โรงเรียนวัดแคในเวียนโรงเรียนวัดสนาม
ยังอยู่ในชุดเล็กอยู่เลยฮะ
อยู่เก้าปีเออโทษทีโทษทีโอ้โห
แค่ในนะแค่ในโอ้โหมาแล้วแค่ในนะ นี่นะเดินเดิน เอวยังไม่พ้นหัวเพื่อนเลยนะ
แม่งเดินโยก
ดูนะเอวเอวยังไม่พ้นหัวเพื่อนเลยนะ
ครับขอบคุณอาจารย์เพชรครับวันนี้ฮะ
ดูเอวมันยังไม่พ้นหัวเพื่อนเลยนะหกขวบนะ
คนไหนหกขวบนะ
ฮะก่อนจะไปเจอคู่ต่อไปฮะ
หกขวบนะ
โอ้โห
นี่ฮะคู่ต่อไปเก้าปีครับโรงเรียนวัดแคในฮะ
จากฝีมือไม่ใช่หกขวบ
เออไม่ใช่หกขวบนะ
จ๋าจ๋า นี่ฮะ
อ่าแค่ไหนเนี่ยสุดยอดอยู่แล้ว
นี่ฮะกับเด็กโรงเรียนวัชรอครับ
หัวหน้าทีมมาหาครู หัวหน้าทีมมาหาครูที่เหลือหาโค้ช
นี่ฮะตัวเก่งฮะหน้าตาดีฮะ โอ้โห อนุบาลนะนี่ฮะนี่มีจับสายครับ
คู่นี้สนุกแน่นอนครับพี่ครับโอ้โห นี่ครับรอชมได้เลยครับ แค่ไหนนะ นำทัพมาโดยอาจารย์เอกนะ
พบกันแมตช์หน้าครับ